สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับ เป็นก้อนไฟไล่นกนะครับ ผู้ใดสนใจก็ที่ตะกร้าได้นะครับ บ้านไผนะครับที่มีนกมาเกาะหรือว่ามาขี้ใส่นะครับ
เสียงว่างไกลดังจริงเนี่ย
เอาก้อนอันนี้ไปทาหม้องมันมาเกาะนะครับ หรือว่าเราเอาไปวางไว้นะก็ได้นะครับ หม้องมันมาเกาะหม้องมันมานอนนะครับ นี่เราก็สิมาเปิดให้เบิ่งนะครับ นี่ นี่นะครับเป็นก้อนดำๆนะครับเป็นก้อนไฟไล่นกนะครับ
จุดเลย ควันใส่ยิ้ม
ต้องเอาไปลองเบิ่งนะครับ อันนี้เราก็สิเอามาลองเบิ่งคือกันนะครับ
ควันบ่โพ
ว่ามันสิไล่ได้จริงบ่นะครับ อันนี้เราก็สิเอามาไว้อยู่ทางหลังองค์เทวดานะครับ ที่ติดทองเสร็จนะครับ บ่ให้มันมาเกาะใส่ บ่ให้มันมาขี้ใส่นะครับ นี่นะครับ หม้องใดที่มันมักมาเกาะเราก็เอามาวางไว้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ